คือถ้าพูดถึงกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับโบราณสถานของประเทศไทยในปัจจุบันนะครับจะมีกลุ่มกฎหมายที่เราสามารถจำแนกได้เป็นสองชุดนะครับชุดแรกเราเรียกว่ากฎหมายที่ ป้องกันคุ้มครองโบราณสถานซึ่งเป็นกฎหมายที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับอีกชุดหนึ่งนั้นเราเรียกว่ากฎหมายคุ้มครองสิ่งแวดล้อมรอบโบราณสถานนะครับเราจำแนกออกเป็นสองชุดแบบนี้นะครับ ในชุดแรกนั้นนะครับที่ถ้าจะพูดถึงกฎหมายที่ป้องกันคุ้มครองโบราณสถานโดยตรงนั้นนะครับจะมีชุดกฎหมายที่เข้ามาเกี่ยวข้องอยู่ หลายชุดกฎหมายหลายตัวกฎหมายด้วยกันนะครับผมขอยกตัวอย่างง่ายๆนะครับที่เป็นกฎหมายป้องกันคุ้มครองโบราณสถานนะครับผมขอยกตัวอย่างรัฐธรรมนูญนะฮะซึ่งเป็นกฎหมายฉบับหนึ่งนะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการป้องกันและคุ้มครองโบราณสถานในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนั้นนะครับได้เขียนปรากฏชัดเจนในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับในมาตรา สี่สิบสอง เรื่องการเวนคืนอสังหาริมทรัพย์โดยกำหนดไว้ว่าการเวนคืนอสังหาริมทรัพย์นั้นโดยหลักกระทำไม่ได้นะครับเว้นแต่อาศัยอำนาจตามกฎหมายเฉพาะนะครับกิจกิจการของรัฐเพื่อการอันเป็นสาธารณูปโภคนะครับการได้มาซึ่งทรัพยากรนะฮะการอนุรักษ์โบราณสถานและแหล่งทางประวัติศาสตร์อันนี้กฎหมายรัฐธรรมนูญเขียนเอาไว้ชัดเจนว่าในกรณีที่จำเป็นจะต้องอนุรักษ์โบราณสถานและแหล่งแหล่งประวัติศาสตร์นั้นสามารถเวนคืนอสังหาริมทรัพย์ได้นะครับเพื่อเพื่อนำไปใช้ในการในประโยชน์ของสาธารณะนะครับอีกมาตราหนึ่งใน รัฐธรรมนูญปี ห้าสิบ ก็กำหนดเอาไว้นะครับก็คือเรื่องเอ่อบุคคลซึ่งรวมตัวกันเป็นชุมชน ชุมชนท้องถิ่นหรือชุมชนท้องถิ่นดั้งเดิมนะครับมีสิทธิอนุรักษ์ฟื้นฟูจารีตประเพณีภูมิปัญญาศิลปะวัฒนธรรมอันดีของท้องถิ่นและของชาติรวมถึงมีส่วนร่วมในการจัดการทรัพยากรสิ่งแวดล้อมและความหลากหลายทางชีวภาพนะครับ ในรัฐธรรมนูญฉบับถัดมาคือฉบับปี หกสิบ เนี่ยนะครับก็ แม้ว่าจะไม่ได้เขียนถึงเรื่องโบราณสถานไว้โดยตรงในหมวดของการเวนคืนอสังหาริมทรัพย์นะครับแต่รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยปี หกสิบ มาตรา สามสิบเจ็ด เนี่ยก็ได้พูดถึงการเวนคืนอสังหาริมทรัพย์นะฮะโดยใช้คำว่าเพื่อประโยชน์สาธารณะอย่างอื่นนะครับซึ่งก็หมายความรวมถึงการอนุรักษ์ โบราณสถานนะครับไปด้วยเหมือนกันและเช่นเดียวกันก็กำหนด สิทธิของบุคคลและชุมชนที่จะมีส่วนร่วมในการ อนุรักษ์ฟื้นฟู ส่งเสริมภูมิปัญญาศิลปะวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมเนี่ยและก็จารีตประเพณีไว้ในมาตรา สี่สิบสาม นะฮะอันนี้เป็นบทบัญญัติ ในกฎหมายสูงสุดของประเทศนะครับที่กล่าวถึง การเวนคืนอสังหาริมทรัพย์เพื่อ ป้องกันคุ้มครองพื้นที่ที่เป็นโบราณสถานนะครับรวมถึงการส่งเสริมสิทธิ์ของบุคคลและชุมชนเนี่ยให้เข้าไปมีส่วนร่วมในการจัดการจารีตประเพณีศิลปะวัฒนธรรมทั้งหลายนะฮะในกฎหมายถัดมาที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันและคุ้มครองโบราณสถานโดยตรงของประเทศไทยก็คือพระราชบัญญัติโบราณสถานโบราณวัตถุและก็ศิลปะวัตถุนะครับอันนี้เป็นกฎหมายหลักของของประเทศไทยนะครับซึ่งตราขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่ นะครับและใช้ในการคุ้มครองเขตโบราณสถานโดยมีการนิยามคำว่าโบราณสถานว่าหมายความว่าอย่างไรนะครับซึ่งโบราณสถานนั้นก็จะหมายถึงอสังหาริมทรัพย์นะครับที่มีลักษณะแห่งการก่อสร้างหรือหลักฐานประวัติศาสตร์เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นั้นนะครับแล้วก็พูดถึงเป็นแหล่งโบราณคดีแหล่งประวัติศาสตร์และอุทยานประวัติศาสตร์รวมถึงมีการกำหนดไว้ในหมวดโบราณสถานนะครับว่าในการจัดการโบราณสถานนั้นจะมีอำนาจหน้าที่ของหน่วยงานที่เข้าไปจัดการคุ้มครอง ดูแลโบราณสถานนั้นอย่างไรนะครับอันนี้เป็นกฎหมายฉบับที่สองนะครับกฎหมายฉบับที่สามที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันและคุ้มครองโบราณสถานโดยตรงก็จะเป็นประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะฮะประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องโบราณสถานก็คือ ในหมวดของทรัพย์สินนะครับมาตรา หนึ่งสามศูนย์สี่ สาธารณสมบัติของแผ่นดินเพราะว่าโบราณสถานบางพื้นที่นั้นนะครับเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินอยู่ในตัวนะครับก็จะถูก คุ้มครองโดยความเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะฮะถัดไปนะครับที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันและคุ้มครองโบราณสถานโดยตรงเนี่ยนะครับก็จะมี พระราชบัญญัตินะครับที่ราช ที่ราชพัสดุปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับเพราะว่าโบราณสถานบางพื้นที่นั้นก็ซ้อนทับอยู่กับ ที่ราชพัสดุนะครับอันนี้เนี่ยก็มีคำวินิจฉัยของของศาลฎีกานะครับที่วินิจฉัย เรื่องความเป็นที่ราชพัสดุและก็เขตโบราณสถานไว้ด้วยนะครับถัดไปที่เกี่ยวข้องอีกฉบับหนึ่งก็คือ เนื่องจากเนื่องจากรัฐธรรมนูญเนี่ยรับรองสิทธิในการเวนคืนว่าการเวนคืนจะต้องทำตาม ที่กฎหมายบัญญัติก็จะมีพระราชบัญญัติเวนคืนอสังหาริมทรัพย์ปี สามสิบห้า นะครับ มาตราห้าที่กำหนดเรื่องการเวนคืนอสังหาริมทรัพย์โดยเฉพาะในเขตพื้นที่ที่เป็นโบราณสถานก็อาจจะ ถ้ามีความจำเป็นเนี่ยก็อาจจะถูกเวนคืนเข้ามาเพื่อการคุ้มครองดูแลนะฮะถัดไป อีกฉบับหนึ่งก็คือพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ปี ศูนย์ห้า นะครับอันนี้ก็จะไปเกี่ยวข้องกับโบราณสถานที่เป็นวัดร้างนะครับคือว่า โบราณสถานที่เป็นวัดร้างเนี่ยก็จะมีกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้อง เอ่อก็คือพรบคณะสงฆ์เนี่ยว่าการจัดการนั้นนะครับในส่วนนี้เนี่ยจะจัดการวัดร้างนั้นเอ่อจะดำเนินการอย่างไรนะครับก็จะมีส่วนที่เข้ามาหน่วยงานที่เข้ามาเกี่ยวข้องก็คือสำนักพุทธศาสนากับกรมศิลปากรนะครับอันนี้เป็นชุดกฎหมายหลักๆนะครับ ถัดไปแล้วกฎหมายที่คุ้มครองสิ่งแวดล้อมรอบโบราณสถานหลักนะครับคือตัวโบราณสถานเนี่ยการตั้งอยู่ของโบราณสถานเนี่ยเราต้องคำนึงถึงพื้นที่รอบๆของโบราณสถานด้วยนะครับอันนี้มันเป็นความจำเป็นเพราะว่าบางกรณีนั้นนะครับเอ่อ พื้นที่รอบโบราณสถานเนี่ยมันอาจจะก่อให้เกิดสิ่งที่เราเรียกว่าทัศนอุจจาระเกิดขึ้นได้นะครับอย่างเช่นการสร้างตึกสูงหรือว่าการสร้างกำแพงเนี่ยที่ไปใกล้ใกล้กับเขตโบราณสถานมากเกินไปเนี่ยมันทำให้ให้รบกวนนะครับทัศนียภาพของโบราณสถานหรือก็อาจจะก่อให้เกิดความเสียหายได้นะครับในกฎหมายคุ้มครองสิ่งแวดล้อมรอบโบราณสถานนั้นนะครับก็จะมีกฎหมายที่เข้ามาเกี่ยวข้องอยู่หลายฉบับเช่นกันยกตัวอย่างอย่างเช่นพระราชบัญญัติผังเมืองปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับซึ่งเป็นกฎหมายที่กำหนดเรื่องการใช้ที่ดินให้มีความเป็นระบบมากขึ้นนะฮะในส่วนนี้ก็จะเป็นเป็นกฎหมายที่พูดถึง เขตพื้นที่ต่างๆนะครับซึ่งกฎหมายผังเมืองก็จะมีบทบาทในการที่จะเข้ามามากำหนดเขตที่เป็นเขตพื้นที่โบราณสถานนะครับถัดไปกฎหมายที่เข้ามา มาเกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมอีกฉบับหนึ่งที่ซึ่งต้องตระหนักก็คือพระราชบัญญัติควบคุมอาคารปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับอันนี้ก็จะพูดถึงแบบแปลนนะครับการก่อสร้างอาคารทั้งหลายซึ่งมีความจำเป็นที่การอนุญาตอนุมัติในการก่อสร้างอาคารเนี่ยจะต้องตระหนักถึงเขตพื้นที่ โบราณสถานด้วยนะครับเช่นการสร้างตึกสูงเนี่ยนะครับหรือว่าการสร้าง สถาปัตยกรรมที่เป็นอาคารทั้งหลายที่ไม่ได้สอดคล้องกับกับโบราณสถานเนี่ยมันทำให้เกิดการลดทอน ทัศนียภาพหรือการทำให้คุณค่าของโบราณสถานเสียหายไปนะครับก็จะเป็นกฎหมายอีกชุดหนึ่งนอกจากนั้นก็จะมีพระราชบัญญัติการสาธารณสุขนะครับปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับเป็นกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการ ดูแลรักษาความสะอาดนะฮะทั้งหลายทั้งปวงในเขต พื้นที่รอบๆโบราณสถานนะฮะผมพูดมาถึงตรงนี้เนี่ยเนื่องจากกฎหมายที่เราไล่ดูกันมาเนี่ยมันมีหลายฉบับนะฮะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าเมื่อกฎหมายมีหลายฉบับเนี่ยกฎหมายก็ให้หน่วยงานแต่ละหน่วยเนี่ยเข้ามาดูแลแตกต่างกันออกไป เมื่อเราไล่จับจากตัวกฎหมายเนี่ยเราจะเห็นว่าหน่วยงานที่เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยยกตัวอย่างอย่างเช่นหนึ่งกรมศิลปากรกระทรวงวัฒนธรรมซึ่งใช้อำนาจตามพระราชบัญญัติโบราณสถานนะฮะนอกจากนั้นยังมีสำนักนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับกรมโยธาธิการและผังเมืองนะฮะองค์กรปกครองท้องถิ่น นะฮะอาจจะไล่ไปถึงกรมธนารักษ์นะครับในกรณีที่เขาดูแลที่ราชพัสดุนะฮะไล่กันไปจนถึงสำนักพระพุทธศาสนา เราจะเห็นว่าหน่วยงานเหล่านี้ต่าง องค์กรกันเนี่ยก็มีกฎหมายของตัวเองแต่ละฉบับนะครับในมุมมองของผมเนี่ยผมคิดว่าทัศนคติหรือมุมมองของหน่วยงานเหล่านี้เนี่ยที่มันแยกกฎหมายและแยกตัวองค์กรเนี่ยเขามองภาพรวมเกี่ยวกับโบราณสถานเนี่ยไปในทิศทางเดียวกันหรือไม่ตัวกฎหมายหลักอย่างกรมศิลปากรเนี่ยมันมันไม่สู้จะมีปัญหาแต่ว่ากรณีอย่างเช่นถ้าผมยกตัวอย่างกฎหมายควบคุมอาคารซึ่งต้องขออนุญาตจากท้องถิ่นเนี่ยท้องถิ่นเขามองภาพเดียวกับกรมศิลปากรไหมนะครับฉะนั้นเนี่ยการจัดการตรงเนี้ยมันต้องคล้ายๆจะเรียกว่าบูรณาการในการมองภาพให้เป็นทิศทางเดียวกันก่อนนะครับการบังคับใช้กฎหมายมันถึงจะไปในทิศทางเดียวกันอันนี้เป็นเรื่องจำเป็นนะครับเพราะว่าการไม่ได้มองไปทิศทางเดียวกันเนี่ยอย่างไรมันก็ไม่ไม่สามารถมุ่งไปสู่ผลสัมฤทธิ์ได้อย่างสัมฤทธิ์ผลนะครับนะครับในส่วนของกฎหมายแล้วก็หน่วยงานที่ผมจะพูดถึงก็จะมีเท่านี้นะครับ ผมคิดว่าในส่วนหนึ่งของของ ปัญหาที่มันเกิดขึ้นสำหรับ พื้นที่โบราณสถานของประเทศไทยในภาพรวมหรือของตัวเมืองเชียงใหม่ ก็ตามแต่เนี่ยนะครับมันก็มีปัญหาอยู่หลายๆส่วนที่มันมันเกิดขึ้นนะฮะ ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับอย่างเช่น การใช้อำนาจดูแลของกรมศิลปากรเนี่ยผมคิดว่าอันนี้ก็เป็นปัญหาหนึ่งที่กรมศิลปากรไม่สามารถจะดูแลพื้นที่โบราณสถานได้อย่างทั่วถึงนะครับ ปัญหาที่อีกอันหนึ่งของกรณีกรมศิลปากรในการดูแลคุ้มครองโบราณสถานก็คือว่าเรื่องการกำหนดเขตโบราณสถานที่มันยังไม่มีขอบเขตที่ชัดเจนและเป็นที่ยุตินะครับอันนี้เนี่ยมันเกิดการทับซ้อนกับพื้นที่ของเอกชนในหลายๆพื้นที่อันนี้ก็เป็นปัญหาที่สองนะครับปัญหา ที่สามเนี่ยก็คือว่าอย่างที่ได้พูดไปว่าการมองภาพของการอนุรักษ์โบราณสถานเนี่ยมันต้องมองในภาพเดียวกันทั้งระบบของหน่วยงานรัฐนะครับฉะนั้นเนี่ยเราบางทีเราเห็นเขตโบราณสถานแล้วเราก็ยังเห็นตึกสูงทั้งหลายที่ที่อยู่ข้างๆนะครับมันมัน มันเกิดเป็นภาพที่ใช้คำว่าทัศนอุจจาระก็ได้นะครับฉะนั้นเนี่ยมันจึงไม่มีความสอดคล้องกันตรงนี้นะครับถัดไปเนี่ยผมคิดว่าเรื่องใหญ่ๆอีกอันหนึ่งเนี่ยนะครับในกฎหมายทั้งหมดเนี่ยมันขาดลักษณะการมีส่วนร่วมของชุมชนที่จะเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการเรื่องเกี่ยวกับโบราณสถานนะครับคือเราเนี่ยเวลาเราเป็นหน่วยงานรัฐเนี่ยเรามักจะละเลยการมีส่วนร่วมการที่ไม่ได้ดึงชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการเนี่ยมันทำให้การใช้อำนาจของหน่วยงานเนี่ยมันมีข้อจำกัดค่อนข้างเยอะนะฮะแล้วก็ยิ่งชุมชนไม่มีส่วนร่วมเนี่ยมันเกิดการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็เกิดการลุกล้ำโบราณสถานและชุมชนเขาไม่ได้เข้ามาเกี่ยวข้องตรงนั้นเนี่ยเขาไม่รู้สึกว่าตัวเองเป็นเจ้าของมันก็ทำให้การจัดการเนี่ยเป็นไปได้ยากนะครับอีกอันหนึ่งถ้าจะพูดถึงเนี่ยก็คือ ผมคิดว่ามาตรการทางกฎหมายไทยเนี่ยมันไม่จูงใจทั้งเอกชนแล้วก็ชุมชนนะครับให้เข้ามามีส่วนร่วมในการรักษาดูแลกรณีของเอกชนที่เขาอยู่ใกล้ชิดหรือว่ามีพื้นที่ทับซ้อนเนี่ยนะครับเราใช้มาตรการทางอาญามาตรการบังคับเข้าไปเนี่ยมันเกิดข้อขัดแย้งค่อนข้างเยอะนะครับในกรณีที่มีกรณีเหล่านี้เกิดขึ้นเนี่ยกฎหมายเราไม่ได้เน้นส่งเสริมการจูงใจให้หน่วยงานเอ่อให้เอกชนหรือให้ชุมชนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมผมยกตัวอย่างง่ายๆอย่างกรณีของของเอกชนที่อยู่ใกล้กับเขตโบราณสถานหรือว่าทับซ้อนกันเนี่ยมันมีมาตรการจูงใจหลายมาตรการที่จะให้เขาเนี่ยนะครับตัดสินใจในการจะดูแลรักษาหรือว่าอาจจะขยับพื้นที่หรือเปลี่ยนแปลงตัวอาคารนะครับไม่ว่าจะเป็นการสนับสนุนเงินอุดหนุนโดยตรงให้กับเอกชนหรือชุมชนหรือว่าหรือว่ามาตรการอื่นๆก็ได้ที่จูงใจเขาอย่างเช่นมาตรการลดภาษีนะครับให้เขาได้รับประโยชน์นะครับในการที่จะให้เขาเข้ามามีส่วนร่วมในการป้องกันคุ้มครองเขตโบราณสถานนะครับทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นและก็ยังไม่ได้รับการแก้ไขอย่างจริงจังของของของกฎหมายไทยนะครับไม่เฉพาะที่พูดถึงว่า เอกชนที่ทับซ้อนอยู่กับพื้นที่ของโบราณสถานนะครับหรือว่าโบราณสถานตั้งอยู่ในพื้นที่ของชุมชนก็ตามเนี่ยแม้แต่หน่วยงานของรัฐเองเนี่ยนะครับบางหน่วยงานที่เป็นเขตพื้นที่ที่ทับซ้อนกับโบราณสถานเนี่ย ก็ไม่ได้มีความตระหนักคิดที่จะเข้ามา ดูแลจัดการเรื่องนี้นะครับอันนี้มันเป็นปัญหาที่ต้องมองพร้อมกันทั้งระบบที่เราจะต้องพูดถึงสิ่งเหล่านี้นะครับเพราะว่าการเลือนหายไปของสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันทำให้สถานะของเราเนี่ยมันย้อนกลับไปดู รากฐานความเป็นมาของของของเราเนี่ย ได้อย่างชัดเจนมากขึ้นนะครับการทำให้มันสูญหายหรือเสียหายไปโดยเราไม่ได้ตระหนักคิดเรื่องนี้มันก็เป็นปัญหาใหญ่ที่จะทำให้เรามองไปอนาคตแล้วเราไม่ได้มองย้อนกลับมาถึงถึงรากเหง้าของของชีวิตเราอะนะครับอันนี้เนี่ยผมคิดว่าเราจะต้องพึงตระหนักให้มากขึ้นในในปัจจุบันนี้นะครับ ก็ต้องฝากถึงบรรดาหน่วยงานบรรดา เอกชนนะครับบรรดาหน่วยงานที่มีหน้าที่ดูแลโดยตรงของโบราณสถานเนี่ยจะต้องจะต้องตระหนักเรื่องนี้นะครับมากขึ้นเพื่อส่งความงดงามเหล่านี้นะครับไปให้กับกับรุ่นลูกรุ่นหลานเราที่เราจะต้องพึงตระหนักถึง พวกเขาในอนาคตด้วยนะครับ